ผมคิดว่าพรบของธนาคารออมสินเนี่ย ต้องมีการปรับแก้ในบางส่วนนะครับ ตั้งบริษัทลูกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไปตามพรบออมสินความคล่องตัวในเรื่องของการบริหาร มันก็จะอาจจะเยอะ มากกว่านะครับ การเป็นธนาคารเพื่อสังคมเนี่ย มันก็เป็นภาพที่เรารู้จักออมสินมาตั้งแต่แรกครับผมว่าทุกคนก็รู้จักนะครับว่าออมสินอยู่ในภาพลักษณะอย่างนั้นคือเป็นธนาคารเพื่อประชาชนเพื่อสังคมนะแต่ว่าแน่นอนครับในธุรกิจของธนาคารเนี่ยเราก็ต้องเอ่อทำธุรกิจปกติที่มุ่งหาผลกำไรด้วย ผมเข้ามาเนี่ย ก็คงจะไม่ต้องไปเน้นเรื่องใหม่ๆมากหรอกครับ สนับสนุน สิ่งที่ออมสินทำอยู่ปกตินะครับแต่ช่วยกันขับเคลื่อนให้มันเร็วขึ้นเนี่ยทำอย่างไรนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดกันตรงนี้แหละครับว่า จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาส นะครับและโดยเฉพาะการแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชนด้วยหนี้สินโดยเฉพาะในเรื่องของหนี้นอกระบบอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็คงจะเห็นข่าวว่าออมสินกำลังจะทำในเรื่องของ non bank ที่ท่าน ท่านผู้อำนวยการท่านก็ได้พูดถึงไปแล้วนะฮะอันนี้ผมผมคิดว่าผมจะมาร่วมมันขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ นอนแบงก์เนี่ยที่เท่าที่ผมคุยกับทางท่านผอ.เนี่ยนะครับคือจะมุ่งไปถึงเรื่อง เอ่อ การขายฝากนะครับ การขายฝากนะฮะเป็นหลัก ทีนี้ถ้าขายฝากที่ทำกันอยู่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเนี่ยมันอยู่ถึงโอ้โหสูงมากนะครับแต่เราจะทำในลักษณะที่เป็น ลดไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยครับคือคิดผลประโยชน์ตอบแทนในส่วนนี้ให้มันน้อยลง นะครับเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของเงินกู้นอกระบบด้วยนะครับอันนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือประชาชน และสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยครับคงจะต้องรีบกันขับเคลื่อนเต็มที่โดยส่วนตัวนะครับในฐานะที่อยู่สครมาก่อนแล้วก็โดยส่วนตัวพื้นฐานที่เป็นนักกฎหมายด้วย ผมคิดว่าพรบของธนาคารออมสินเนี่ย ต้องมีการปรับแก้ในบางส่วนนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับทิศทางที่จะดำเนินการ ได้นะครับอย่างเช่นเนี้ย การที่จะตั้งบริษัทลูกอะไรต่างๆเนี่ย เราก็มีข้อจำกัดนะครับคือเราไม่สามารถที่จะตั้งเองได้ ต้องไปร่วมกับ คนอื่นอ่ะ เห็นไหมครับถ้าเราตั้งได้เอง บางทีถ้าดูแนวโน้มและดูลักษณะที่ ความเป็นไปได้อย่างเงี้ย อาจจะช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้น เพราะออมสินถือเองไงครับก็ไม่ต้อง คิดในเชิงของผลกำไรที่สูงเกินไป แต่พอไปร่วมกับคนอื่นแน่นอนครับถ้าเป็นเอกชนหรือว่าเป็นบริษัทอื่นก็ก็ต้องมุ่งหวังผลกำไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง balance กันไง ใช่ไหมฮะ เป้าหมายของออมสินคือต้องการช่วยไม่ต้องการคิดดอกเบี้ยหรือคิดผลตอบแทนที่มันสูง แต่ในขณะเดียวกันถ้าร่วมเอกชนเอกชนก็ต้องการมากกว่านั้นอันนี้ครับมันจะไม่คล่องตัวเท่ากับออมสินตั้งได้เองอะนะแต่ลักษณะการไปตั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโอ้โหให้ตั้งกันแบบ มากมายพร่ำเพรื่อจนกระทั่งมันขาดความเป็นอัตลักษณ์ของออมสินนั้นคงไม่ได้ครับก็ต้องมาดูอีกว่าถ้าเกิดว่าตั้งออมสินถือหุ้นใหญ่มันก็เป็นรัฐวิสาหกิจอีกไง ทีนี้เราก็ต้องดูว่า ตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเกิดความไม่คล่องตัวนะถ้ารัฐวิสาหกิจในรูปของบริษัท มันก็จะมีความคล่องตัวมากกว่า ใช่ไหมครับ ในการดำเนินกิจการก็เหมือนแบงก์กรุงไทย เห็นไหมครับก็คือเป็นรูปบริษัทจำกัดบริษัทมหาชนอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็น ลักษณะที่ เหมือนกับมีพรบเหมือนออมสินอย่างเงี้ยอันนี้มันจะยิ่งยากเพราะมันโดยพรบครับอย่างรัฐวิสาหกิจของอย่างออมสินเนี่ยแต่ตั้งตั้งบริษัทลูกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไปตามพรบออมสินแต่มันจะไปอยู่ในพรบบริษัท มหาชนหรือว่าประมวลกฎหมายแพ่ง ความคล่องตัวในเรื่องของการบริหาร มันก็จะอาจจะเยอะ มากกว่านะครับได้ดีกว่าคือยังไงออมสินผมว่าวิถีเดิมๆวิถีที่มันมีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ก็ควรจะต้องคงไว้คืออย่าให้มันมันสูงเกินไปถึงขนาดว่า มีลักษณะเป็นแบงค์พาณิชย์นั้นผมว่าคงคงไม่ได้ครับคือถ้าเปลี่ยนไปแบบกรุงไทยหรือแม้แต่ แบงก์อื่นที่ที่เป็นแบงก์รัฐแต่ทำในเชิงพาณิชย์มากกว่าออมสินเนี่ยผมว่าก็คงไม่ถึงขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าเปิดช่องคือที่ผมบอกว่าแก้ให้ดำเนินการได้เนี่ยหมายความว่าดำเนินการในบริบทของออมสินนี่แหละแต่ให้มันขยายออกไปให้ได้มากขึ้น เรื่องไทม์ไลน์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคุยกับทางน้องๆในออมสินนะครับแล้วทางผู้บริหารและรวมทั้งบอร์ดด้วยก่อนนะครับ แต่ เข้าใจว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เราพูดกันมาพอสมควรแล้วล่ะนะครับ คงจะต้องรีบทำเลยมันไม่ได้หมายความว่าพอมีกฎหมายแล้วต้องทำทันทีนะมันไม่ได้บังคับอย่างนั้นครับคือเราแก้กฎหมายเพื่อเปิดโอกาสก่อน แต่หลังจากนั้น โอกาสที่เราได้มาแล้วเราจะทำเมื่อไหร่มันก็ต้องไปดูว่าเหมาะสมณเวลาไหนครับในชั้นของออมสินเนี่ยคงไม่ยากหรอกครับเราก็เสนอไปแต่ process เนี่ยของการแก้กฎหมายเราก็ทราบอยู่แล้วครับเข้าครม.ไปกฤษฎีกากฤษฎีกากลับมาครม.ครม.ไปสภาสภาสามวาระไปวุฒิ ประกาศในราชกิจจานะเสนอลงพระบาพิไทยเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันมากมายนะ แต่ว่า ถามว่าณ จุดที่เราสามารถควบคุมได้คือเราดำเนินการเสนอ ให้ได้ก่อนครับ โอเคเราไปช่วยรายย่อยแต่ในขณะเดียวกันคือสร้าง balance นะครับ คือถ้าเกิดว่า non bank เนี่ยอยู่ในลักษณะของเอกชนที่ทำอยู่เนี่ยมันก็อาจจะ เรียกผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยที่สูงแต่ถ้าออมสินเข้าไปเนี่ยคือไปสร้าง balance เพื่อที่จะให้มันเกิดความสมดุลนะครับในเรื่องของ ดอกเบี้ยหรืออะไรต่างๆอย่าให้มันสูงเกินไปในตลาดนะครับ ผมมองว่าไม่ได้ไปแย่งหรือว่าไป ทำให้เขาเสียหายหรอกครับ แต่เป็นการสร้างความเป็นธรรมผมใช้คำว่าสร้างความเป็นธรรมในระบบมากกว่าไม่ให้มันมีการกระทำอะไรไปเรียกอะไรที่มากเกินไป นะฮะเพราะมันมีตัวเลือก มีออมสินเป็นตัวเลือกเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ ในภาคส่วนอื่นก็ต้อง balance นะครับให้มันสมดุลกันครับ ซึ่งโดยภาวะปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะในอาเซียนเนี่ยประเทศใกล้ๆบ้านเราเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดออมสินสามารถไปเปิดได้นะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย น่าจะมีโอกาสในทางธุรกิจหรือว่าโอกาสต่างๆที่จะขยายตัวออกไปเนี่ยได้เยอะเลยมันคือการสร้างภาพลักษณ์อย่างหนึ่งด้วยนะ สมมุติไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเนี้ยมีสาขาแล้วผมเชื่อว่าออมสินเนี่ยโดยโดยภาพของออมสินเนี่ยนะ มันไป กว้างอยู่แล้วครับถึงประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วชื่อนะฮะชื่อของความมั่นคงอะไรต่างๆนะของแบงก์ออมสินเนี่ยนะ รัฐบาลเป็นประกันนะเห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็มีอยู่แบงก์เดียว นะ อันนี้ผมผมคิดว่าไอ้ไอ้ตรงนี้ต้องคงไว้นะฮะนะต้องคงไว้ ต่อไปนะคำว่ารัฐบาลเป็นประกันเนี่ยแล้วทีนี้ ไอ้ตรงนี้มันคือความเชื่อมั่นอันดับหนึ่งอยู่แล้วและเราถ้าเราขยายออกไป ไปอยู่ในอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ มันก็เป็นการสร้างโอกาส แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาประเทศเพื่อนบ้านไปด้วยนะมีออมสินก็ไปอัตลักษณ์ของออมสินเป็นยังไง เพื่อนบ้านก็ได้เรียนรู้ และมันอาจจะมีการขยายตัวออกไป อีกมากนะครับคือไม่ไม่ถึงขนาดที่มุ่งหมายในเรื่องของการขยายตัวในเชิงพาณิชย์ก็ขอเรียนกับ ภาคประชาชนทุกท่านนะครับว่า ยังไง ธนาคารออมสินนะครับก็เป็นธนาคารของรัฐ รัฐบาลเป็นประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญคือบทบาทของธนาคารออมสินเนี่ยคือมุ่งหมายที่จะสร้างโอกาส นะครับให้กับประชาชนรายย่อยหรือคนที่ด้อยโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งทุนเนี่ย นะฮะแล้วก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในทุกเรื่องนะครับทุกมิติเพื่อบรรลุผลสัมฤทธิ์นะครับก็ขอให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ คอยติดตามดูนะครับว่าออมสินมีทางเลือกอะไรใหม่ๆที่จะให้กับประชาชนนะครับก็ คงจะ ไม่นานเกินไปหรอกครับเดี๋ยวก็คงจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือมี Product หรือแนวทางใหม่ๆที่แบงก์จะออกมานะครับคงจะอีกมากมายพอสมควรครับ